เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้เจอกันแล้วครับผม กับเอ๋ซ่า ชวนแดกครับ วันนี้มาตลาดนัดครับผม นี่ครับผม ครัวครับผม มีขายของวันนี้ครับผม กับที่ตลาดนัดเจดีย์เหลี่ยมครับผม นี่ครับ วัดที่อันสวยงามครับผม มา เดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวครับผม เรามาซื้อก๋วยเตี๋ยวกินครับผม ก๋วยเตี๋ยวโบราณพ่วงข้างครับผม นี่ครับผม มีตรงหน้านี่นะครับผม เราไปซื้อกันครับผม ขอตัวเดินก่อนครับ นี่ครับผม เอาเล็กรวมครับผม เนื้อ แล้วก็ของเมียผมเอาเล็ก 50 บาทเหมือนกันครับ
เอา 40 40
ธรรมดา
แบ่งหมูมาก่อนสิ
แบ่งให้เมียผมก่อนครับ
ใส่เครื่องใน กระเทียมก็บ่เอาเนาะ
เหมือนเลยไหม
ฮะ แล้วก็นั่น นี่ละตำละ
ปรุงพริก พริกนี่เผ็ดหน่อยครับเนาะ
เจ้า
เผ็ดใส่เข้าไป 3 จ๊อนเต็มๆ ก๋วยเตี๋ยวเรามันขาดถั่วดินบ่ได้นะครับ ครับผม มากินก๋วยเตี๋ยวกันครับผม นี่ครับ โหระพาครับผม โอ้ย กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผม รวม เผ็ดๆ แบบบรรยากาศมืดๆ มัวๆ ลุยครับผม นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวตลาดนัดครับผม สูตรโบราณครับ 50 บาทครับ มีกากหมูแล้วครับผม ดูเนื้อใหญ่ๆ ครับผม โอ้โห ครับผมก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณก็หมดลงหมดแล้วครับผม โอ้ เหมาะครับ เผ็ดครับ มีอากาศฮ้อนครับผม ครับ ช่วงท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม กดติดตาม กด Subscribe ผมนะครับผม ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอมัดครัวก่อนครับผม มื้อหน้าจะเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ